จ้าของหอพักบางแห่งเอาเปรียบคนเช่าจนร่ำรวยเดี๋ยวมันก็โดนแล้วครับคือปัญหาว่าทั้งตำรวจทั้งสคบทั้งเจ้าที่รัฐ มันจะทำหน้าที่ไหมกินเงินเดือนภาษีแล้วเนี่ย นะถ้าเอาเปรียบจนร่ำจนรวยเดี๋ยวก็โดนสรรพากรโดนเขตโดนอะไรต่างเล่นงานเยอะแยะนะ น่าจะลามไปถึงยึดทรัพย์เจ้าของหอด้วยไหมเพราะเงินที่ได้มาไม่สุจริตมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นไหมล่ะมันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานเนี่ยก็ปัญหาว่าตำรวจจะมีน้ำยาไหมสคบมีน้ำยาไหมสรรพากรมีน้ำยาไหม นะมีปัญญาจะตรวจสอบไหมล่ะข่าวใหญ่ข่าวโตขนาดนี้จริงไหมครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ เนี่ยสคบเนี่ยใครๆก็บอกเป็นเสือกระดาษ ร้องไปก็เท่านั้นเสียเวลาเปล่าต้องสร้างต้องทำให้ภาพลักษณ์มันดูดี นะครับทุกครูนะฮะตำรวจได้รับแจ้งไม่ตามคดี ประชาชนถึงต้องไปร้องไอ้พวกอินฟลูเอนเซอร์ เนี่ยประชาชนเขาด่าตำรวจก็ถูกต้องเลยไงก็ต้องปรับปรุงแก้ไข ตราบใดยังเห็นหน้าพวกอินฟลูไลฟ์สดเนี่ยทำคอนเทนต์กันอยู่แสดงให้เห็นว่าอะไรตำรวจแม่งไม่ได้เรื่อง เช้าขึ้นมาเอาเห็นหน้าอินฟลูเอนเซอร์แล้วไลฟ์สดแล้วทีมงานมาแล้วตั้งกล้องกันแล้วทำคอนเทนต์แล้ว ก็แสดงให้เห็นว่าอะไรตำรวจไทยยังไม่ได้เรื่อง ถ้าถ้าวันใด ถ้าวันใดเกิดขึ้นมาอ่ะตื่นมาไม่มีอินฟลูเอนเซอร์แล้ว ก็แสดงให้เห็นว่าตำรวจทำงาน เป็นที่พึ่งของประชาชนถ้าตื่นขึ้นมาอ้าวเห็นอินฟลูแล้วอ่าเตรียมกล้องไลฟ์สดทำคอนเทนต์ เรียกยอดวิวยอดไลค์ช่วยเหลือประชาชนกันแล้วนั่นก็แสดงว่าอะไร ตำรวจไทยแม่งไม่ได้เรื่อง เข้าใจนะครับ อ่ะเมื่อไหร่จะหมดอ่ะอินฟลูเอนเซอร์ นะคนต้องไปไปร้องเรียนคนพวกนี้เพราะอะไรเพราะตำรวจมันไม่เอาไหนเจ้าหน้าที่สคบอะไรต่างๆหน่วยงานราชการมันไม่เอาไหนร้องเรียนไปก็เฉยไม่ได้เรื่อง นะมันก็ทำให้คนต้องไปร้องอินฟูแค่นั้นเอง นะครับนะ นะฮะเข้าใจนะอืมส่วนผมไม่ใช่ประเภท เอ่อไปไอ้ร้องเรียนตามโรงพักเป็นมีหน้าที่เปิดประเด็นให้ความรู้ให้ข้อคิดชี้เป้าแค่นั้นเองครับ ผมอยากให้ตำรวจตั้งใจทำงานอินฟลูเอนเซอร์พวกนี้หมดไปครับ นะครับเข้าใจนะ